สวัสดีค่ะเคมาแล้ว วันนี้เราจะมาตำกุ้งสดให้กับลูกค้า สาวสวยของเรานะคะ ใส่ ผงวิเศษไปแล้วเนาะอันนี้น้ำตาลทรายขาวนะคะ นิดนึง ลูกค้าบอกว่าเอาเปรี้ยวๆเนาะ แล้วก็ตาลปี๊บนิดนึงค่ะ น้องเก่งตำใส่กระเทียมนะคะพี่ๆบางคนเป็นกับบ่ใส่เนาะบ่ว่ากันเนาะค่ะ ใส่กระแสบบ่ใส่กระแสบมันอยู่ที่การปรุงเนาะพี่ๆเนาะ แสบคือเก่า ถั่วฝักยาวค่ะบีบใส่ไปเลย มะเขือเทศ มะเขือเทศก็เป็นทองคำอีกแล้วแพงมาก3 หน่วยพอค่ะ มะนาว นัว ใครสนใจปลาร้านัวทักแขได้นะคะ นิดนึง แล้วเราก็จะยั่วยั่วยั่ว ตามด้วยบักหุ่งนะคะหรือมะละกอ ใส่เสร็จหุ่งแล้วจะยั่วแล้วค่ะยั่ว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  เดี๋ยววันนี้เราจะใส่เมนูพิเศษไปให้ลูกค้าพิเศษแล้วด้วยนะคะ ชิมดูก่อนนะคะนิดนึงเพราะว่าใส่กุ้งลงไปแล้วเราจะไม่ใช้สากเขย่านะคะ แซ่บมาก ปิดท้ายด้วยกุ้งค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนี่ย กุ้งตัวใหญ่ผักชีใบเลื่อยเพิ่มความหอมแล้วก็ใส่หน่อไม้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความกรุบกรอบเนาะ ใส่ไปเลย เราก็จะคนนะคะไม่ใช้สาก เขย่าแล้วเนาะเราจะไม่ใช้สากเขย่าด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้กุ้งเละ จะตามอีกเนาะค่ะ หอมมากอยากให้ โทรศัพท์ส่งกลิ่นได้เนาะ เสร็จแล้วค่ะส้มตำกุ้งสดหน่อไม้ ยั่วๆเลยนี่ค่ะ น่ากินมาก มาเสิร์ฟกันค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าตำกุ้งสดหน่อไม้
อ๋อไม่ใช่เมนูพิเศษนะ
ใช่เมนูพิเศษ
ใส่ดอกไม้
ความใฝ่ฝันเป็นแขอยากทำร้านอาหารลึกลับลึกลับ restaurant <laughs> โอ้พิษโบถือ คืออยู่ในหลืบเนาะร้านอาหารอยู่ในหลืบลึกลับลึกลับเนี่ยแล้วก็ขายแค่วันละโต๊ะพอนะคะ <laughs> เมนูก็แล้วแต่แม่ค้าจะคิดนะว่าอยากขายอะไร
ใช่
ลูกค้าไม่มีสิทธิ์สั่งเนาะ
ต้องจองด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ต้องจองด้วยนะคะมีแค่โต๊ะเดียวเนาะลูกค้าแม่ค้าจะขายแค่โต๊ะเดียววันละโต๊ะพอ
ขาแพ้แต่เรามียาแก้แพ้ให้
น่ากินมาก
เรามีหมอเทพฉีดยาให้ยาแก้แพ้
ป๊าดแซ่บให้
หอมอ่ะ
แทะไปแทะมาจะหมดจาน
เออ
กว่าจะได้กินนอกจากบอกหนูอิ่มแล้วป้า
อะไรไหล
บอกว่า
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะขอบคุณลูกค้าที่อิ่มแล้ว <laughs> ป้าล้อเล่นแค่ล้อเล่นนะคะนะแค่ล้อเล่นขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆสวัสดีค่ะ